สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแดดกำลังหอนครับน้อง แดดสองใบครับ ครับพี่พี่น้องมาหารอบังกบ หาปูนะพี่น้องได้ปูเก่าได้กบเก่าครับ สับไปแน่ก้นไปแน่ได้พี่น้องนะนี่แม่บ้านมาถือกล้องให้พี่น้อง สับไปร้อนๆนี่แหละพี่น้องก้นไปก้นมาพ่อดีพี่น้อง ก้นปูพ่อกบปะนะ นี่ตัวน้อยตัวใหญ่เหมือนกันครับ
ตัวน้อยคือเก่าละจ้า
โอ้ตัวน้อยเก่าละพะนะ นี่พี่น้องเหนียวแตกจ้าเลยครับ มันนี่เป็นแต่มีอยู่ปะนะ เอาคนเบิ้ง หากินแบงที่ละพี่น้อง คนมึงดูนี่วะ งามเลยครับ
เสียงเป็นตะมี
มันสิมีอยู่ติ คือเหลืองหุยหุยลงไป
จะมีบ่เลยมันก็ นี่จะปู
ปูปะนะ
ปูขาว
ปูเขาก็แล้วครับ
อืมตัวงามอยู่ปูก็ได้
ไป ครับไปเลยครับ พี่น้องเยี่ยพ่อหูปูครับ คนแต่คนมาผมมีเขียดน้ำกัน มีทั้งเขียดทั้งปูน้ำกัน ลงเอาเลยขนาดเอาเทียมเชี่ยว ตัวตำก้อนเลยพี่น้องเอ้ย
บ่มีตัวใหญ่
นี่ตัวนี้แหละครับ เชี่ยไปเลยพี่น้อง
เอาใส่หูปู
มันใส่หัวปูอยู่ภายในบ้านมา กบเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องกบตัวซ้ำนี่แหละครับ หูนั่นสิมีบ่ คนมึงก็ดู เป็นหูเรียนครับพี่น้องนี่ก็ สองหูเลยครับหูเดียว อยู่หูหน่อยมึงเขาอยู่ปะล่ะ หูนี่มีแต่ปูครับ ปูเก่าครับ ถือจ้อย ของหนู อย่างทั่วหน้าทั่วหลังพี่น้องเอ หารอบไปเรื่อยพี่น้อง คนมึงหูปูมกันนี่ครับ นี่บ่ โอ้ยมีแต่ปูอย่างนี้ก็เลย เอ้า หาเชียร์หาไปครับ หาอยู่หากินไปทีละพี่น้องเอ้ยครับ งูนี่เป็นตะมีขนาดพี่น้อง ครับ ลองมืออีกกันนะ นี่บ่เฮ้ยจะมีแต่ปูเข้านั่น คือหูนี่เธอเลยแท้ โอ้ยนี่มันหูมีแต่ปูคือบ้าเหรอพี่น้องครับ หูใหญ่ หูหน่อยนึงครับ หูหน่อยมีแต่ปูแหละพี่น้อง ปูแม่ครับ
ครับไปเป็นน้านี่นะครับถ้าคนเขาจะให้ถนนไหม ไปเล่นรัดมาพี่ครับ เราไทยวิดีโอความไล่สวนความพี่น้องกัน ไม่เป็นไร
ปูน้อยก้นปูน้อย
ครับผมคนแล้วครับผม
มันจะปูน้อยครับ เอา
ครับผม
เอาไปเรื่อยพี่น้องครับไปเรื่อยครับ
ธรรมชาติอีสานบ้านเรา
เดี๋ยวที่มัวของให้กันพี่น้อง โดนกันในนั่น เดี๋ยวบ่ทัน เอา เอา หูยังไงหูปูหน่อย หูปูหน่อยพี่น้อง ตัวนี้กบแต่ว่า กดไปทีต้องมาตกบุ๋มบุบบาดเนาะ เฮ้ย หมวกซับกี่บาทกันพี่น้องครับ บาทก็ได้เลยพี่น้องก้นปูได้ได้ปานนี้นะครับ
อืม
ตัวซ้ำเก่าแล้วครับ
ทำเก้าละยันได้หา
ได้ได้หาหยวกได้หลายอยู่ครับ รอบไปบ้างครับ ไปเรื่อย
นี่ละ เป็นตะคือกบ
ครับมึงหูนี่ก่อนพี่น้องนี่ขอบ่บุ
จึงปึงเลย
โอ้ย รับยังอ้วกไปเด้อ
เห็นตะปูแล้วนั่น
โอ้ยเห็นตะปู
<laughs>
ว่าสิพ่อกบกับบ่พ่อคือหมูเพิ่นพี่น้อง พ่อตะปูเหรอครับ ปูเขารอด เที่ยวไปเหมือนกัน เที่ยวไปเรียนที่ละครับ จะมีกบมีให้ คนหูนี้สิมีกบนะ
นี่ไง คนละ
ว่า
ใช่ละ ใหญ่เป็นตะมิกบแท้ เบิ่งกันนะ คือเก่างามปานใดก็ได้ เดี๋ยวตะปู หายากเลยว่านี่ ไม่ปูก็เอาปู
พี่น้องครับเบิ่งหูปูนี่แน่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะครับ เป็นเบิ่นอยู่บ่นะ เป็นแต่มีกบบ่ คนเบิ่งจะบาดกันพี่น้อง หูนี่เพิ่นเลยแต่ มีกบตำบ่ มีแต่ปู มาโลดครับพี่น้อง โอ้ กบแปดขาพี่น้อง ว่าจะพ่อกบสี่ขา ที่ได้กบแปดขาครับ เอาคือเก่าละ เลาะไปเรื่อยครับ เลาะไปละนี่แหละครับ
หามกันไป
เอา สับมันกันไปเรื่อยก็ได้พี่น้องนะ สับไปรอๆนี่แหละครับ เอารอมันกันไปเรื่อยพี่น้อง สับปึ้งไปรอๆนี่แหละครับ โดนๆจังสับปีนี้หัวก็เนี่ยมาสับแหละครับ จะมีสมบ่
ตัวนึง มันก็กันเฮ็ดล่ะ
สับไปมันก็เรื่อยๆพี่น้อง สับไปหันก็สับต่อไปเลยพี่น้อง ในบัตรของผมมาละ ในบัตรจะขอนแดดพี่น้องเอ้ยครับ หลุนกันไปครับ คือบ่มือเนี่ย รอมันกันไปครับรอมันไปรอๆนี่แหละครับติดถือ มันสีดังอ้วกพี่น้อง พวกนี้ต้นไม้ที่เขาที่เราตีนคู่ที่แหละครับ ไป ไปเรียนเด้อพี่น้องเนาะ เบิ่งกันวันที่ใดบ่ได้ครับ แต่ก็สิไปน้องเบิ่งนำล่ะพี่น้องพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนี่ครับ บ้านแม่นล่ะครับ ดูดูจังพ่อจังพี่น้อง อืม แดงบ่ถือ
สมองออกนะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้ยครับ
<laughs>
สุดยอดเลยพี่น้อง
ขาลมจ้ะ
ตัวแรกของปีนี้ครับเบิ่งนี่
เอ้ย เอ้ยบ่เคิง
เอ้ยบ่เบิ่งหมองเพิ่นพี่น้อง
บ่มันสิแหะ
ว่าล่ะ
โลพุ่นติ
เอ้ยมันยังหมองหมองเพิ่นเนี่ย
ไปแง่งอยู่นี่
พูดล่ะพูดล่ะพี่น้อง
อ้า
เอ้ยเบิ่งหมองกับตัวกบเนี่ยครับพูดล่ะ นี่ ตัวแรก ในปีนี้พี่น้องเอ้ยครับ ตามที่ตาม เยี่ยม ว่ามันถือว่าพอปีนี้ครับพอจนได้ สุดยอดเลยครับ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย <laughs> อยากกินน้ำดิ
แม่ว่า เหนียวที่ปากคนพี่น้องเอ้ย
เออ
เอา
ฮะ
มาเลยพี่น้อง นี่เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ตัวเดียว
เอาสอดรถมอเตอร์ไซค์ยางแตกหมดแล้วครับ
คักเนาะ
โว้ เหนียวแต่คนหรอพี่น้องเอ้ยเขาปากคนบัวไปเดียว เอา ไปหางไปเรื่อยครับ แท่งไปรอๆนี่พี่น้อง พี่น้องครับสับไปสมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ว่าเดี๋ยวมาถืออยู่เนาะ ไม่ต้องเปิดซับมันนี่ซับเอา โอ้ยกบน้อย กบน้อยก็สักถือเก่าละ
น้อยก็เอาจ้ะ
ซับหะเพิ่นตัวบ่ถือจ้อย
อืม
โอ้ยเนี่ย
ให้
โอ้ ซับบ่ถือเอาเก่าแล้วครับซับหามันครับตรงนี้เพิ่นมองเพิ่นถือมันครับ เอ้ยซับหาก็เอาคือเก่ามันเตือนมันก็ห้องอ้วกล้นตัว ไปซับไปเรื่อย หารอๆนี่ละ เห็นมันสองตัวแล้วพี่น้องซับ ให้เราไปเรื่อยกันครับ ครับพี่น้อง ครับเป็นตะมากับฮอนล่าพี่น้องฮอดเวลาเดี๋ยวพาเมียพี่น้องมาเนี่ยครับ เดี๋ยวมาสมควรอยู่ครับในบ้านก็ได้เนี่ย เป็นปู ปูมื้อนี้บ่หมันพี่น้องครับได้เนี่ยครับ ได้กบ กบของง่ายได้พี่น้องเด้อสองตัวครับมื้อนี้ครับ กบสับกบง่ายสองตัวก้นได้สองสามตัวแล้วพี่น้องบ่ตัวใหญ่แต่ว่ากบง่ายนี่ตัวตรงเติบครับ การที่จับนะพี่น้อง ตัวแรกครับตัวแรกในรอบปี ปีกายก็บ่ได้ตัวพี่น้องเออปีกายตัวหนึ่งครับ ปีนี้ก็ผมก็ได้ตัวเดียวแหละพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ถ้ามันใส่มอไซค์ สอนมอไซค์ยางแตกเลยพี่น้อง ตัวใหญ่หลายครับก็ที่ สมควรอยู่ครับ บ่เคยพอสองปีแล้วพี่น้องปีกายก็บ่ได้ตัวใหญ่แต่ว่าปีนี้ตัวใหญ่หลีครับ เอา แล้วมันนี่ก็ แดดร้อนแล้วพี่น้องห่มแล้วก็ชอบมีแห้งแล้วก็จะ ลาพี่น้องกลับบ้านแล้วพี่น้องครับ มาไกลแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ลาพี่น้องกันนะพี่น้องเนาะมันสอบพอกันไหมครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ครับขาขึ้นเบื้องด้วย